เอกิติศักดิ์ศรีกรุงนะครับปัจจุบันก็ทำงานเป็นพนักงานประจำนะบ้านเกิดจริงๆอยู่ศรีสะเกษแต่ว่ามาทำงานที่กรุงเทพนะครับทำงานประจำหลังเลิกงานก็ขับวินด้วยนะครับ แล้วก็ตอนนี้ก็คือทำศรีกรุง
อะไรคือจุดเปลี่ยนที่ทำให้คุณตัดสินใจเริ่มต้นธุรกิจศรีกรุงโบรกเกอร์ทั้งที่อาชีพนี้อาจจะไม่เคยอยู่ในแผนชีวิตของคุณมาก่อน
คือผมก็ไม่เคยคิดที่จะทำประกันอยู่แล้วเกี่ยวกับประกันก็คือแบบแอนตี้ที่สุดครับแต่พอได้ยินการแนะนำจากพี่หนุ่มสมรสเกี่ยวกับงานพรบประกันภัยก็เลยมาเอะใจตรงที่ว่าคือทุกบ้านทุกหลังก็ต้องใช้อยู่แล้วและตัวผมเองก็มีรถก็ลองสมัครเพื่อใช้ในตัวของเราแล้วก็ถ้าเป็นไปได้เราก็บอกต่อเป็นธุรกิจทำให้เราสามารถมีรายได้เข้ามาอีกทางหนึ่ง
ก่อนสมัครนี้มีความกังวลหรือมีความกลัวอะไรบ้างไหมครับแล้วอะไรทำให้คุณกล้าก้าวข้ามความกลัวนั้นไปได้ครับ
ผมอะถ้าจะทำอะไรอะผมต้องศึกษาแล้วก็ต้องรู้จริงคือผมสมัครเสร็จปุ๊บเนี่ยผมก็ไปที่สำนักงานใหญ่เลยนะครับว่า ออฟฟิศของศรีกรุงโบรกเกอร์เนี่ย มีจริงเหมือนที่คุณสมรสพูดไหมพอไปเห็นก็รู้สึกว่าออฟฟิศโอ้โหของเขามีจริงนะใหญ่โตแล้วก็มั่นคงนะครับก็ทำให้ผมมั่นใจว่าโอเคน่าจะใช่แล้วและที่สำคัญผมก็คือได้เจอกับเฮียศรีกรุงด้วยซึ่งแกมาคอยต้อนรับคนใหม่อย่างผมทำให้ผมมีความมั่นใจนะครับ
หลังจากสมัครเข้ามาเป็นนายหน้ากับศรีกรุงแล้วครับโอกาสหรือว่าสิ่งที่ได้รับจริงๆเลยที่มันเกินความคาดหมายที่คาดหวังไว้มีอะไรบ้างครับ
พอไปศึกษาดูก็ได้ไปเรียนรู้คอร์สคอร์สหนึ่งก็คือคอร์ส First Step นะครับเพื่อให้รู้ว่า เอ็ม จี เอ็ม คืออะไรแล้วก็ศรีกรุงโบรกเกอร์คืออะไรพอผมรู้แล้วเนี่ยผมกลับออกมาก็คือต้องการที่จะทำทันทีเลยนะครับแต่ว่ามันติดตรงที่ว่าเราต้องมีบัตรนายหน้าก่อนแต่ผมก็ไม่เคยคิดที่จะ ท้อแล้วก็ถอยผมก็ตัดสินใจว่ายังไงต้องสอบบัตรนายหน้าให้ได้ก็ตั้งเป้าหมายว่าภายในสามเดือนตาม step เลยก็คือเข้าเรียนรู้ในห้องเรียนรู้ให้ครบยี่สิบเอ็ดวันแต่ผมก็มาเกินเป้าหมายตรงที่ว่า สามเดือนเนี่ยผมก็คือสอบบัตรนายหน้าผ่านแล้วแล้วก็สามารถมีรายได้จากศรีกรุงโบรกเกอร์เดือนแรกถึงแม้จะเป็นรายได้ที่มันน้อยนิดแต่ว่าเรารู้สึกภูมิใจนะครับตรงที่เราได้จริงครับ
อืม ตรงตามกับที่แผนที่เขียนไว้
ใช่ครับ
ถ้าให้ย้อนกลับไปได้และให้บอกกับตัวเอง ก่อนที่จะสมัครเนี่ยอยากบอกว่าอะไรครับ
ดีใจที่ได้เจอโอกาสที่ได้เจอศรีกรุงในช่วงที่ผมกำลังมีแรงทำต่อไปนี้ก็มุ่งมั่นทำให้ประสบความสำเร็จตรงนี้ให้ได้ครับ
ทำไมถึงคิดว่า เอ็ม จี เอ็ม ที่พี่ทำอยู่เนี่ยพี่จะสำเร็จใน เอ็ม จี เอ็ม ทั้งๆที่ ยังไม่เคยสำเร็จใน เอ็ม แอล เอ็ม มันต่างกันยังไงพี่
ผมมองว่าในระบบ เอ็ม จี เอ็ม คือ Member Get Member สมาชิกแนะนำสมาชิกนะผมมองตรงที่ว่าเราอ่ะสามารถเป็น Passive Income ได้แบบจริงๆเนาะคือเหมือนที่เวลาเราเข้าไปเรียนรู้ในห้องเรียนรู้นะครับเขาบอกแค่เรามีบัตรนายหน้า แค่มีสมาชิกตามมาหนึ่งคนสองคนแล้วก็เป็น Passive Income ได้แล้วและผมก็มั่นใจว่าระบบ เอ็ม จี เอ็ม นี่แหละมันสมัครแล้วเนี่ยสมาชิกคนนั้นจะอยู่กับเราตลอดเลยนะแต่ผมก็เคยเจอที่ว่าระบบ เอ็ม แอล เอ็ม ที่ผมสมัครแล้วเนี่ยผมเป็นคนสร้างเขาแล้วก็พาเขาโตแต่ทีนี้พอเขาเจอญาติพี่น้องเนี่ยเขาก็ไปอยู่กับญาติพี่น้องเขา พอดูอีกวันนึงเอ้าสมัครสมาชิกคนนี้หายไปไหนแล้ว พอมารู้อีกทีอ๋อเขาย้ายไปอยู่สายอื่นแล้วแต่ เอ็ม จี เอ็ม ก็คือเขาจะอยู่กับเราได้ตลอดแน่นอน
ย้ายสายงานไม่ได้
แล้วก็ ครับผม
อยากให้บอกกับคนที่กำลังลังเลครับว่าจะสมัครหรือไม่สมัครเข้ามาทำศรีกรุงพี่อยากบอกเขาว่าอะไรครับ
ในส่วนตัวผมเองค่อนข้างที่จะชอบธุรกิจขายตรงอยู่แล้วนะครับผมผ่านมา สองสาม บริษัททั้งหมดก็คือล้มเหลวมาแต่เราก็เก็บความล้มเหลวตรงนั้นน่ะมาเป็นบรรทัดฐานในการใช้ชีวิตมาปรับใช้ในการชีวิตของเราแล้วก็มาปรับใช้ในชีวิตศรีกรุงสำหรับคนใหม่ที่จะเริ่มต้นในศรีกรุงนะครับอยากให้ทำความเข้าใจระบบ เอ็ม จี เอ็ม คืออะไรแล้วก็เชื่อมั่นในบริษัทเชื่อมั่นในเฮียศรีกรุงขนาดเฮียลองระบบนี้มาต้องสามสิบห้าปีนะครับ เราเข้ามาก็แค่เอาตัวของเราเข้ามาทำแล้วก็เดินตามเฮียเดินตามระบบที่ศรีกรุงเขามีแล้วก็ตามที่ผู้นำเขา วางรากฐานไว้ให้แล้วนะครับ